หนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาถึงภูเขาไฟฟูจิแล้วนะครับวันนี้เราเห็นฟูจินะครับดีใจกันมากๆเลยเดี๋ยวจะพาอันนั้นจะเป็นวิวฟูจิด้านหลังนะครับผมที่เมื่อกี้ถ่ายรูปกันค่อนข้างยากพอสมควรนะครับผม
หนึ่ง
สวัสดีครับอากาศเย็นครับเราขึ้นมาบนชมวิวบนเขานะครับผมวันนี้ฟูจิเปิดนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมาข้างบนแล้วครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ฟูจิสวยจริงๆเลยนะครับ แต่ถ่ายรูปยากมาก เราขึ้นจากด้านล่างเชิงเขาไปที่ข้างบนนะครับผม ดูความสูงซะก่อนนะครับผม ประมาณเขากระโดงต้องเปิดให้ under สักนิดหน่อยหรือเปล่าวะ อาจจะสวยกว่านี้นะ
เดี๋ยวค่อยมาแต่งเอา
เลย ครับ วันนี้ปีนขึ้นมาบนประมาณ
โอเค
300 เมตรได้นะครับผม ที่มาดูฟูจิครับผมวิวสวยมากอากาศดี
นะ มึงปรับแล้วใช่ไหม
ไม่ปรับ
เออมึงเอานั่นเอากล้อง
เนี่ยถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ให้
เข้ากับพี่วะ
กล้องครับเอากล้องไปด้วยนะครับผมกล้องแพงกว่าค่าตัวไกด์นะครับ เสียหาย
ของตากล้องนะครับผม มากๆนะครับผมเรามีกล้องตากล้องมือโปรมาครับก็สบายใจได้
ต่อเร็วเร็วเร็ว
คนละก่อนมาเป็นซามูไรหญิง
เฮ้ยขาไม่เห็นนะ
แอบสาวสวยกำลังถ่ายกับเจดี พม่ามั้ง
เวดากอง
ชเวดากอง ชูเลโต
ครับผมก็วันนี้ขึ้นมาดูวิววันนี้สวยมากครับฟูจิครับผมเดี๋ยวจะพามาชมข้างบนนู้นกันต่อนะครับผม
วันนี้โชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ซากุระต่อเดี๋ยววันนี้ไปถึงหิมะ เห็นหิมะเสร็จแล้วก็ไปเห็นซากุระต่อ
แต่ตรงนี้มันยังไม่บานแต่ละที่ไม่เท่ากันใช่ไหม
ไม่เท่ากัน
หมดแล้วครับผม
ครับผมตอนนี้เราก็มาชมกันอีกมุมนะครับวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยฟ้าเปิดนะครับผมโชคดีมากๆเลย
ครับ
ขณะนี้เรากำลังจะเดินลงไปเที่ยวฟูจิเทนกันต่อนะครับผม ชาวคณะกำลังจะเดินลงนะครับผม จากจุดชมวิวบนเขาฟูจินะครับผม
มือเลยแล้วก็ห้องน้ำสายมือนะครับห้องน้ำสายมือ
มาโตเกียวสามรอบไม่เคยเห็น
สวยมากแล้วก็ปัก